โอ้ย เดี๋ยววันนี้มีหมวกเชฟนะจ๊ะ
FC ส่งมาให้ แต่ว่าแม่ไม่รู้จักชื่ออะ
เขาส่งอะไรมาให้
ส่งหมวกกุ๊กแล้วก็ผ้ากันเปื้อนแล้วก็อีตัวนี้
สายสะพายอะเหรอ
สายสะพายนางงามเพราะว่า
เดี๋ยว
FC บอกว่าแม่เป็นนางงาม
ขวัญใจประชาชน โอ้ไหนไหนทำท่านางงาม เออชมเอ่ยชมงามอารามเต <laughs> แล้วใครส่ง FC คนไหนส่งมา
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ เก็บเงินปลายทางไหม
ไม่เก็บ
ไม่เก็บอู้นี่เขาส่งหมวกเชฟมาให้คุณแม่นะเนี่ย
สวยเนาะ
สวย ยิ่งใส่สูง ยิ่งสวย ยิ่งดี
แมนยูต่อไปแม่สิใส่พูนฮอต
ใช่ เขาบอกว่าอะไรนะ หมวกเชฟเนี่ย ถ้ายิ่งสูง แต่สมัยก่อนเขาบอกว่า ยิ่งสูงอ่ะ หมายถึงประสบการณ์เยอะ ถ้าเป็นคนเป็นหัวหน้ากุ๊กอ่ะจะยิ่งใส่สูงที่สุดใช่
อ๋อเหรอโอ้ยแม่ กินงี้พูนแบบที่ไหน
<laughs> จริง อันนี้เรื่องจริงสมัย หมวกเชฟจะบ่งบอกยิ่งสูงคือเหมือนแบบเป็นหัวหน้าเขาอะไรเงี้ย สมัยก่อน
อันนี้แม่อันนี้แม่
แสดงว่าเขารู้นั่นนี่เขาเลยส่งมาให้ แล้วก็จีบหมวกนี่ หมายถึงว่าทำได้หลากหลายเมนู ยิ่งจีบเยอะยิ่งทำได้เยอะ โอ้โหอันนี้เป็น10 20จีบเลยเนี่ยโอ้ แสดงว่า FC เขารู้นะเนี่ย ส่งให้คุณแม่เนี่ย
FC คนไหนไม่รู้แม่กิ้มดูไม่เป็นอ่ะ
ปกติแม่ใส่หมวกธรรมดาใช่ไหมนี่ใส่หมวกเชฟอันนี้คือเขาเรียกว่ากุ๊กระดับสูง นี่ เออ <laughs> ไหนหมุนหมุนให้ดูก่อน เออนี่นะครับ เป็นเชฟแล้วไม่พอนะทุกคนเป็นนางงามด้วยวันนี้อ่ะดูไหนดูถุงเท้าแล้วรองเท้า
เป็นนางงามด้วย อุ้ย
<laughs> ถุง
ยังนี่อันนี้เก่งก็มาถ่ายอีกเนี่ยมันยังไม่ทันได้กวาดออกเนี่ย
ไหนดูลองถุงเท้ารองเท้าสิ หนาวเหรอวันนี้ดู ถุงเท้าสีชมพูอ่ะทุกคน
ใส่ส้นสูงนะเนี่ย
โอ้ถุงเท้าสีชมพูโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
อ่ะก็ใส่ส้นสูงเนาะ
เดี๋ยว มันไม่เหมือนมันเหมือนคนพิการ
เอ้าเป็นนางงามเขาก็ เป็นไง
อ๋ออ๋อใส่ส้นสูง นั่น
คนพิการแบบไหนอ่ะ เก่งหาเรื่องอีกแล้ว
เรื่องแก ไม่ใช่ลูกค้าโทรมาสั่งของหรอ
อาจจะใช่นะ
โอ้วันนี้เชฟนะครับ
โหล
ไอ้น้องตำบักหุ่ง
นั่น
มาเด้อถุงนึง
เอาธรรมดาคือเมื่อวานนี่เป็นบอ เอาคือบ่
จ้าถุงนึง
ฮะ
ถุงมือนี่ ถุงนึง หนึ่งถุงจ้าหนึ่ง
เออเอาแบบเก่าเมื่อวานนี่ใช่ไหม
จ้า
โอ๊ย จะเป็นบอกว่าชัดอีนี่ น่าหนาน่าเน่น่านอนี่ ทำไมพูดไม่ชัดล่ะหนู เอาถุงหนึ่งแม่นบ่แม่นกะว่าเป็นหยังเอาคือมื้อวานนี่แม่นบ่แม่นกะบ่ว่าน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 าเพิ่นว่าเก่งได้ยินไหมว่าหั่นโอ้
เออ เออ ไม่ใช่เขาไม่ได้ยินแม่หรอ
มันเป็นสิบ่ได้ยิน จะได้ยังตอบไม่ตรงคำถามน่ะ นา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  เก่งก็ได้ยินอยู่เนาะ เขาไม่ใส่น้ำตาลพวกนี้ แต่ว่าชูรส
เอาหรอกินไม่ใส่น้ำตาล
ชูรสหลีกเลี่ยงไม่ได้
เออไป นี่นะครับตามแบบนางงามนะวันนี้ว่าไม่ได้วันนี้มีสายสะพายมีตำแหน่งนะจ๊ะ
สบายนะ
ตามแบบนางงามแม่วันนี้ไม่ต้อง
ตามแบบนางงามนะคะ
ใช่ เออนี่ โอ้
บ่อรถซักผ้าแล้วอยู่หลังบ้าน เราปั่นผ้าไง แบบนางงามทำอะไรก็ต้องเป็นนางงามมันเนี่ย
เออทำอะไรต้องเป็นนางงามอ่ะนี่หยิบแบบนางงามนะจ๊ะ
อุ๊ยมีดมันไม่ใช่นางงามนะมีดมันฟันหลอ มีดแม่ยังไม่ล้างเลยมีดเนี่ย
นี่ ตำธรรมดานะวันนี้ มีหมวกเชฟด้วย ผ้ากันเปื้อนกันกระมุงกระมิงเป็นลายดอกเออ เดี๋ยวหน้านางงามเหรอเนี่ยต้องทำหน้าอย่างนี้เหรอแม่
หน้านางงามก็ยิ้มเสยะยิ้มไง
อ๋อเสยยิ้ม
ถ้านางงามเขาสิบอกว่าเฮ้เฮ้เขาสิบอกว่าสิเขา
อะไร อันนี้งามเหรอ
เอานางงามเขาเห็นทั้งสี่ทุกคนเลยล่ะเก่งครับ
เขาจะยิ้มไม่ให้ฟันติดกันอย่างนี้เหรอแม่
เออ เอาเก่งไปรับไปเบิ่งด้านนางงามก็สิบ่ยิ้มบ้านเฮาเฮ้เฮ้เฮ้สิเป็นบ่
เออ
นางงามก็เฮ้เฮ้ไม่ได้
เออไม่ได้
นางงามก็จะ
มันไม่เหมือนนางงามนะ
กันนั่นล่ะแม่ก็ว่ามันบ่คือนางงามเด้ล่ะ พวกที่เป็นนางงามเหมือนกับ คือยังมันยิงแขวอหย่างสิแม่
เออ
ยิงแขวอะไรอย่างเงี้ย วันนี้นางงามตำส้มนะคะ
นางงามตำส้ม เออนี่นะครับ เออคอสตูมแต่ละวันเนี่ย จะอีหยัง เอออะลงไป นี่นี่นี่อ๋อย่อตำด้วยเหรอแม่
ก็นางงามเนาะ
อ๋อนางงามต้องย่อตำนะทุกคน เป็นตำเมื่อยเนาะ
เอ้าตำแบบนางงามเนาะก็ต้องแบบเราตำขลุกขลิกไม่ได้ก็ต้อง
โอ้เสียงดังไม่ได้ด้วยนะ อืมเห็นไหมแม่ตำโอ้แบบนี้เองเก่งก็เพิ่งเคยเห็นตำนางงามนะครับ อืม โอ้แม่นี่ได้ทุกรูปแบบเลยเนาะ เออ เออ ทุกคนเออ
พ่อใหญ่จะไปยัง
สุดยอด
บ่ถามหมู่นั่น ไว้ไฟเขา เคยเอาไว้หั่นบ่
เอาไปไฟน้ำข่อยว่า30กว่าบาทถึงเท่าไรนี่ล่ะ
บ่สิเอาไว้เสีย
เออเดี๋ยว เจ้าหาก่อน บัดนี้บ่เป็นนางงามด้วยบัดนี้ฟ้าว
ทำไมอ่ะ
เอาฝ้าวน้ำมันพอไงแล้วมาหาใบไฟ
อ๋อ
เพราะตาม
บินค่าไฟอ่ะเหรอ
ที่เสียค่าไฟเนี่ย
ใบไฟนะครับ บินค่าไฟแม่จะเรียกว่าใบไฟ
ค่าไฟบินไฟ
เออบินไฟ
ของแม่ก็มียังไม่รู้ 1,300
1,300เปิดแอร์นอนอ่ะเนาะ
ไม่เปิดหรอก
เอา
ขนาดไม่ได้เปิดแอร์นะเนี่ย
เหรอ
เปิดไม่ได้หน้าหนาว ไม่แพ้
เออ ความเป็น
วันนี้แม่กินยาภูมิแพ้ไงมันเลยเพลีย
เพลียเหรอ
มันเป็นภูมิแพ้แม่ มันก็เลยเพลียน่ะ แต่ว่าก็สู้ได้ เธอเดี๋ยวเฟี
สู้ได้เหรอสู้ได้อยู่แล้วลูกค้าไม่ได้เยอะ
ยฝ่าเอาตอนนั้นกับท่านมาเนาะ ลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ
เอาเหรอคิดว่าลูกค้าไม่เยอะ
มันก็มาเรื่อยๆมันก็เยอะอยู่ดีนั่นแหละ
เออเยอะอยู่ดีก็ได้
อันนี้กับข้าวเดี๋ยวหาใบไฟก่อนนะคะ
อ่าใบไฟ
อยู่ไหนก็ไม่รู้ โอ้ย ตาก็ได้ยีเอาด้วยนี่แล้วจะเป็นนางงามนางงามบ่เห็นหง อ่ะ66 บาท อันนี้ก็ยังไม่ทันได้เก็บเงินเลย เงินหา จากบ่รู้กัน บ่รู้อ่ะ
ไข่ก็ไม่เก็บ
เขาก็เอามาเมื่อเช้านี่เนาะ ไม่ก็เขาบอกว่า เปิดร้านตั้งหลายปียังไม่ลงตัวอยู่เลยแต่ละวันมันต้องลงตัวแต่ละวันนะคะขอแจ้งนะคะ
เออ เออ เออ
เมื่อมันว่า เรากางอย่างนั้นยืนพื้นเลยไม่ได้
เราต้องเก็บ
ค่ำมาเราต้องเก็บ
อืม
เช้ามาก็ต้องเริ่มต้นใหม่
อืม
ก็คือบางวันลูกค้ามามันก็ไม่ลงตัวง่ายนะทุกคนต้องเข้าใจไม่ใช่ว่า
อืม
แม่ก็ตอบเข้าไปก็เข้าใจกันดีอยู่นะ
อืมเข้าใจกันดี
เพราะว่าแม่ก็บอกตรงๆนะเพราะว่าร้านค้าแต่ละวัน มันไม่เหมือนกันหรอกมันไม่ใช่ว่าโต๊ะเราจะตั้งไว้อย่างนั้นตลอดปีมันไม่ได้
จ้า อืม
ยังมือแรงเขาต้องเก็บ
อืม
ยังมือแรงเขาต้องเก็บเข้าที่คือที่มองนี่คือแปลนเมิดเด้มันจะไม่มีโต๊ะเลยทุกคน
เออ
FC ต้องเข้าใจนะคะบัตรที่ดีบัตรที่ว่านู่นนี่นั่น
อืม
อย่ามองแม่ ข้างเดียวแบบนี้ อย่ามองแม่ข้างเดียวแบบนี้นะ
เออต้องมองแบบไหน
ต้องมองแม่ตรงๆแล้วก็มีฝั่งขวาฝั่งซ้ายด้วยนะคะอันนี้คือข้อเปรียบเทียบแบบทุกคนคงเข้าใจนะคะอย่ามองแม่ด้วยแบบนี้ข้างเดียวแบบนี้ไม่ได้
อืม เออ เอออย่าเอาตามใจตัวเอ่ง
ใช เพราะว่าหนึ่งแม่มีเหตุผลของแม่ไง
เออ
ไม่มีเหตุผลของแม่ไงอันนี้คือพูดแบบนางงามแล้วนะคะ
เออพูดแบบขวัญใจประชาชนเออ
อันนี้แม่มีเหตุผลของแม่นะเพราะว่า หลานเนี้ย ตอนเช้าเราก็ต้องมาทำไม ตอนเย็นเราก็ต้องมาเก็บ
<laughs> เดี๋ยวมันเป็นภาษาอะไรเนี่ย
ภาษานางงามไง เก็บแล้วเราก็ต้องปัดกวาดแล้วก็ ตอนกินข้าวแล้วมันก็ต้องเป็นอัดลาด
เออแฟนอัดลาด
ตอนเช้าเราต้องไปซื้อมาใหม่ แล้วก็กางใหม่ทำความสะอาดใหม่นี่คือจุดเริ่มต้นของวันใหม่
มันไม่ใช่ว่าจัดไว้อย่างนี้ 30 กว่าปี
คุณเข้าใจผิดแล้วว่า ขายตั้งนานยังไม่ลงตัวอีกหรือ อันนี้คือข้อคิดที่ผิดนะคะ แต่ว่าเราเคลียร์กันลงตัวแล้ว
โอเคนะครับ
อะไรโอเคอะไร
เอาตอบคำถามจบแล้วไง
เออ
ก็จะไล่รับตำแหน่งไงเออคำถามนางงามไง
คำถาม นางงาม เออคำถามนางงามนะคะ
เออนางสาวอะไรคะ
ฮะมิสเบรา
มิสเบล่า ก็ได้ตำแหน่งแล้วไงขวัญใจประชาช
ขวัญใจประชาชนเพราะว่าเว้าดูไง ขวัญใจประชาชนหมายว่า ดาวตลก
เออ ไม่ตลกนะแม่สวยนะ
เอาวันนี้สวยเนาะ
ใช่วันนี้สวยไม่มีความตลกเก่งยังไม่ขำเลย นี่นะครับสวย
วันนี้ไม่เล่นขำนะคะ
เออไม่ขำเพราะวันนี้แม่ขายสวย
เออ
อ่ะโบกมือหน่อยนางงามนี่นะครับ <laughs> เดี๋ยว โบกมือคืออะไรอย่างเงี้ย42คืออะไรให้หวยเหรอ
24อ่ะ
เออ24เหรอ เออ เออ